เพราะตอนลุงตู่ก็ยี่สิบเก้าเนาะ
นี่อันนี้มัน มันเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยที่เขาเรียกว่าไอ้ขามัน
อืมตอนนี้มันใช้น้ำหนักเยอะ
ไม่มันมันสีดำไงแต่ว่าเลือดมันไม่มัน
มันค้ำกว่า
เลือดไม่เดินใช่ใช่อุ้ยดีขึ้นนะหมอคะ
ใช่
เมื่อก่อนดำกว่านี้อีก
ไม่ คือมันมันดำแต่ที่ว่าพอทำแล้วมันมันดีขึ้นเวลาเราแก้นะเวลาแก้นี่แก้อย่างนี้
ดีขึ้นเลยค่ะ ขาวแล้วเมื่อก่อนดำเป๋อเลย
ใช่มันอันนี้มันขาวขึ้นนี่แก้อย่างนี้นะเวลาแก้
ใช่
นี่ตั้งอย่างนี้
ตอนตอนเมื่อก่อนดำกว่านี้อีก
เคยมีป้าคนหนึ่งก็บอกว่า ไปหาหมอที่ไหนก็ไม่รู้มีหมอจับอย่างเงี้ย แล้วหมุนนะ
อ่า
แล้วก็ไม่มีอีกเลยเขาบอก บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่มีหมอทำอย่างนี้อีกเลย
อือฮึ อ่า
ป้าป้าอายุเท่าไหร่นะ
อืม
หกเจ็ด
ไม่ใช่คนที่มาครั้งก่อนแบบแบบป้าป้าสิบด้วยเนี่ยแกบอกว่าเนี่ยแกเคยเป็นอย่างเงี้ยเราไปทำที่ไหนก็ไม่รู้หมอ ตายไปแล้วไม่มีเขาบอกพอเราทำให้พอเราไปทำให้เขาก็บอกนี่ไงไม่น่าเชื่อว่ามีหมอคนนี้ที่ทำก็บอกไม่
ใช่ใช่ ไม่ค่อยมีคนทำอย่างนี้
ไม่แกบอกเออไม่เคยไม่เคยเห็น
ป้าไปนวดเขาก็ไม่ทำให้แบบนี้
ไม่เคยเห็นใครทำแกบอกว่า
อ๋อเพราะอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
เออเหมือนเหมือนกับว่าเออแกมาเจอแกดีใจมากแกบอกนี่ไงโอ้โหที่สิ่งที่อยากได้แกบอก
อ๋อ
<laughs> สิ่งสิ่งที่แบบว่าอยากได้นี่จับอย่างนี้นะจับอย่างนี้
อ๋อ ใช่ขาขาลูกชายก็คนที่มาเขาบอก
แล้วก็หมุน เออแล้วก็หมุน
ขาขาวขึ้นแม่
เออใช่แต่ก่อนมันจะดำเพราะมันอั้นพิษมันเยอะนี่ไง
ดำ ดำมากเลยแล้วเส้นเส้นแดงแดงเต็มเลย
จับอย่างนี้ นี่แหละป้าคนที่เขาเป็นแกพูดเป็นคนจีนไหมที่มากับ
โอ
แม่คนนั้นไง
้เพิ่งจะรู้ว่าทำตรงนี้
แกบอกโอ้โหนี่ไงเจอแล้วแกบอกแกเป็นคนจีนนะอายุแกเกือบไม่ใช่จะ
อืม อ๋อคือทำให้เส้นให้มันเลือดเดิน
เกือบร้อยแล้วมั้ง หึ ไม่ใช่คนที่อยู่หลักห้าน่ะที่มากับ
หมอแล้วเกิดเราให้คนธรรมดานวดอีก
ก็ทำได้แต่เขาไม่รู้นะนี่ก็เนี่ยลง
เออเหรอแล้วถ้าถ้า ถ้าหมุนผิดทำไง
นี่ก็ทำสอนให้นี่ไง
ยังไง ยังไงหมุนอย่างนี้ไง
สอนอย่างนี้นี่ไง
อ๋อ
จับจับล็อกนี้ไว้เนี่ยเราตุกอย่างเนี้ยก็หมุนไป
อ๋อ เรา
ไม่ใช่หมุนอย่างนี้นะต้องหมุนเก่งมือเลยนะ
ใช่ เออ มันก็หมุนต้องหมุนเป็นอยู่ดีอะนะ
หมุนเป็นจังหวะเลยนะหมุนเป็นจังหวะอืม
ใช่ต้องมีจังหวะ
มันจะแก้พวกไอ้ ไอ้เลือดที่มันคั่งข้อเท้าเนี่ย
โอ
ไล่ขึ้นมานี่ไง
้ เนี่ยตั้งแต่เอาเรายังไม่บอกคุณหมอตั้งแต่ป้ามานวด
อืม
คือขาไม่บวมแล้วนะ
ใช่แต่ก่อนมันจะบวมมาแรกเห็นที่ที่บอกว่ามันดำๆไงก็บอกป้าว่าเนี่ยมันเกิดจากเลือดคั่ง
โอ้บวมทุกวัน อืม แต่บวมแบบน่ากลัวมากอะ
อ่า อันนี้มันดีแล้ว
อืม นี่ไม่ไม่เป็นแล้ว
มันเป็นแล้วนี่ไงขาวขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้
เพราะว่าเลือดมันไม่คั่งข้อเท้ามันก็เลยทำให้เราดีขึ้นไง
อ๋อเพิ่งจะรู้ ไม่น่าละนี่ไม่บวมขาไม่บวม
อืม ใช่ก็นี่มาจากนี่ไง
นี่ไปให้แฟน
ไล่พิษไงเราเรียกว่าไล่พิษมันไม่เป็นพิษพิษที่มันคั่งอยู่เพราะจะเป็นแค่หินปูนนะ
น่าป้าบวมมาตั้งหลายเป็นปีเลยนะไปหาหมอปัจจุบันเขาก็บอกว่าเรานั่งเยอะ
เราเรียกว่าหินปูน อืมหินปูนเกาะนี่ไงอย่างนี้
นั่งอะไร บางคนบางทีอีกคนก็บอกว่าเส้นเลือดดำไม่ดี
เดี๋ยว อ่านั่นแหละถูกเนี่ยรัดไล่เนี่ยลั่นปัก
ไม่ใช่ ป้าก็ดูอันเนี้ยที่ของคุณหมอที่
เนี่ยลั่นนะ เออ
เฟซบุ๊กอ่ะ
ใช่ป้าก็ดูนี่แหละเนี่ยก็ลงให้แล้วเนี่ย
ที่คุณหมอนวดคอ ป้าเลยบอกป้ามานี่แหละบอกลูกสาวบอกป้ามานวดนี่แหละ
อืม
น่าจะรักษาแม่ได้บอก
อืม
ว่าปวดหัวมากตอนนั้นเลยที่ก็ไปเป็นไมเกรน
อืม ก็ดีแล้วเนี่ยปวดหัวก็ดีเหมือนกัน
เห็นคุณหมอนวดให้ให้น้องให้ลูกลูกศิษย์ดูมั้ง
อืม
ที่ที่มีวิดีโอที่นวดคอ
อืม อืม
ก็ป้าปวดคอตอนนั้น
หมุนอย่างนี้นะ หมุนได้เลย
อ๋อเพิ่งจะรู้ ก็คือตรงนี้ เลือดเดิน
ให้เลือดมันเดิน
อืม แต่ฝั่งเนี้ยยังยังปวดตรงที่